จังหวัดศรีสะเกษก็ได้อัญเชิญเกจิดัง ยี่สิบสอง อำเภอ มาร่วมงานฉลอง สองร้อยสี่สิบสอง ปีที่ศรีสะเกษค่ะ โดยนายวิทยาวีรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานประชุมคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเพื่อที่จะปรึกษาหารือการจัดงานฉลองครบรอบ สองร้อยสี่สิบสอง ปีจังหวัดศรีสะเกษโดยมีนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเข้าร่วมประชุม โดยกำหนดจัดงานเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบสอง ปี จังหวัดศรีสะเกษระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณสวนสาธารณะลานออดหลอดอนุสรณ์ สองร้อยสามสิบแปด ปี จังหวัดศรีสะเกษและกะบริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา หรือว่าเกาะห้วยน้ำค่ำ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษโดยในช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนก็จะมีพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วงบ่ายก็จะมีขบวนแห่ผ่านบายศรีวัฒนธรรม สี่เผ่าจาก ยี่สิบสอง อำเภอ และก็จะเคลื่อนขบวนแห่สู่สวนสาธารณะลานออดหลอดอนุสรณ์ สองร้อยสามสิบแปด ปี เพื่อประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญบ้าน บายศรีเมือง ฮุงเฮือง สองร้อยสี่สิบสอง ปี จังหวัดศรีสะเกษและก็จะมีกิจกรรมพระพุทธมนต์และก็สักการะพระพุทธรูป พระเกจิจำลองทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอ ส่วนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ในช่วงเช้าก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งบริเวณลานออดหลอดอนุสรณ์ สองร้อยสามสิบแปด ปี จังหวัดศรีสะเกษและก็ในช่วงตอนแลงประมาณห้าโมงแลงก็จะมีพิธีเปิดงานเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบสอง ปี จังหวัดศรีสะเกษนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อป การแสดงศิลปวัฒนธรรม การแสดงของศิลปินชื่อดัง การจำหน่าย และก็มีการจัดสุ่มโคปุระแลนด์ ซึ่งก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ เขาบอกว่างานนี้นะคะ สายท่องเที่ยวสายมูเตลูไม่ควรพลาดนะคะ และก็ร่วมบูชาพระเกจิชื่อดังในจุดเดียวครบทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอ พร้อมกับการเบิกฤกษ์เบิกชัยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในงานเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบสอง ปี จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองค่ะ
ค่ะกลับไปเที่ยวงานได้นะคะเพิ่นจัด สิบแปดฮอด ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะคะ ไปเอาบุญนำกันเนาะ
ค่ะ